อ่ะส่วนข่าวต่อไปคุณผู้ชมเรียกว่าเป็นประเด็นที่โอ้โห โลกโซเชียลพูดถึงกันเยอะมากมาเป็นสัปดาห์แล้วนะครับแล้วก็มีการโอ้โหเอาจริงๆบางคนก็แชร์กันต่อๆไปด้วยนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ควรนะเป็นเรื่องผิดกฎหมายนะฮะเป็นการแชร์กันของคลิปนักร้องดังยุค
อืม
เก้าสิบ นะครับที่เป็นภาพวิดีโอคอลช่วยตัวเองนี่แหละซึ่งมันเป็นประเด็นแบบโอ้โหคนพูดถึงมาเยอะมากทั้งตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะล่าสุดทางตำรวจไซเบอร์เองได้นำหมายศาลเข้าจับกุมนายณัฐนัยอายุ ยี่สิบหก ปีที่ห้องพักย่านลาดพร้าวนะครับในฐานความผิดครอบครองและส่งต่อซึ่งสื่อลามกอนาจารเด็กเพื่อความประสงค์แห่งการค้าหรือโดยการค้าเพื่อการแจกจ่ายหรือเพื่อการแสดงอวดแก่ประชาชนทำผลิตมีไว้หรือทำให้แพร่หลายโดยประการใดๆก็ตามซึ่งสื่อลามกอนาจารเด็กนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์มีลักษณะลามกอนาจารนะครับข้อมูลนั้นก็เข้าถึงประชาชนพร้อมถึงยึดของกลางได้เป็นโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ iPhone หนึ่ง เครื่องแล้วก็สมุดบัญชีธนาคารหนึ่งเล่ม
ซึ่งเจ้าที่ตำรวจเขาบอกนะฮะเขาบอกว่าเนี่ยมันสืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายนนี่แหละฮะอดีตนักร้องแล้วก็นักแสดงหนุ่มชื่อดังในยุค เก้าสิบ ที่เป็นข่าวนี่แหละเข้าไปแจ้งความกับเจ้าที่ตำรวจไซเบอร์นะฮะหลังพบว่ามีการเผยแพร่สื่อลามกอนาจารในสื่อโซเชียลมีเดียก็อย่างที่บอกไปเขาก็จะโพสต์เลยบอกเนี่ยคลิปหลุดพระเอกยุค เก้าสิบ ช่วยตัวเองนะฮะโดยบุคคลในคลิปนี่แหละเขาบอกว่ามีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับผู้เสียหายที่กำลังทำภารกิจช่วยตัวเองทางเพศนะฮะจนทำให้ผู้พบเห็นเข้าใจว่าเนี่ยเป็นผู้เสียหายเองนะฮะนักร้อง เก้าสิบ ที่ไปแจ้งความนี่แหละเขาก็บอกว่าเนี่ยมันสร้างความเสียหายก็ได้เข้าไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับผู้ที่นำคลิปดังกล่าวมาเผยแพร่ในโลกโซเชียลนะฮะ
ซึ่งต่อมาทางเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนนะครับสืบสวนนะครับก็ทำการสืบสวนจนทราบว่านายณัฐนัยนี่แหละเป็นผู้นำคลิปที่อ้างว่าเป็นคลิปหลุดอดีตพระเอกยุค เก้าสิบ ชื่อตัวเองมาโพสต์ลงแอปพลิเคชัน X หรือว่า Twitter นะฮะเพื่อขายจากการสอบปากคำเนี่ย นายณัฐนัยก็ให้การยอมรับว่าได้ซื้อคลิปที่มีการกล่าวอ้างว่าบุคคลในคลิปเป็นอดีตดาราดังยุค เก้าสิบ นะครับมาขายซื้อมาในราคา ห้าสิบ บาทแล้วก็นำมารีโพสต์ขายต่ออีกทอดหนึ่งใน
อืม
X ก็คือใน Twitter เหมือนกันในราคา ห้าสิบ บาทเหมือนกันก็พบว่ามีผู้สนใจเนี่ยทักติดต่อเข้ามาขอซื้อเยอะแยะมากมายเลยก็ได้เงินเนี่ยเบ็ดเสร็จรวบรวมมาประมาณ เจ็ดพัน บาทนะครับจนกระทั่งบัญ้ชี
โอ
X ของเขาเนี่ยถูกปิดไปแต่ก็ยังไม่วายครับพยายามที่จะสร้างบัญชีขึ้นมาใหม่เพื่อนำคลิปดังกล่าวเนี่ยลงไปขายอีกแต่ก็มาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าจับกุมเสียก่อนนะครับ
ก็คือผู้เสียหายเออคนที่กระทำผิดเนี่ยอายุ ยี่สิบหกไงก็ซื้อมาห้าสิบ
ใช่
แล้วก็เอามาโพสต์ใน Twitter ของตัวเองขายโอ้ได้มา เจ็ดพัน แล้วก็เอา Twitter โดนปิดก็เปิดอันใหม่อีกนะฮะจนมาถูกจับเนี่ยแหละฮะ
ก็งานนี้ก็คนที่นำคลิปมาขายก็บอกว่าตัวเองเนี่ยคิดว่าคลิปดังกล่าวเนี่ยไม่น่าจะใช่คลิปของนักร้องและนักแสดงชื่อดังนะครับที่เป็นข่าวแต่ที่เนี่ยมาโพสต์ขายเนื่องจากเห็นว่าเป็นช่องทางในการหาเงินใช้เพราะว่ามีคนสนใจเป็นจำนวนมากซึ่งอยากจะขอโทษอดีตนักร้องนักแสดงคนดังกล่าวที่มีการพาดพิงทำให้เกิดความเสียหายด้วยซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังพบอีกว่านอกจากจะมีการขายคลิปที่อ้างว่าเป็นคลิปลับดาราดังแล้วเนี่ยนายณัฐ ณัฐนัยเนี่ยก็ยังเป็นเจ้าของกลุ่มลับที่มีการขายคลิปลามกอนาจารเด็กชายอีกจำนวนมากด้วยจึงได้ควบคุมตัวนะครับนำส่งพนักงานสอบสวนสน.โชคชัยดำเนินคดีต่อไป
ก็คือทำเป็นธุรกิจเลยนะฮะ มีกรุ๊ปอีกต่างหาก่นะฮะ
ใช นะฮะ ก็อันตรายไม่ใช่อันตรายหรอกมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำด้วยเรายังไม่รู้อะไรแน่ชัดเลยมีการแชร์อะไรเขาเรียกว่าชัวร์ก่อนแชร์แล้วก็อะไรที่มันเข้าข่ายที่แบบผิดกฎหมายก็อย่าไปแชร์นะฮะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเขาแจ้งความเอาเรื่องเอาราวจริงจังยังไงก็หนีไม่พ้น
อืม
นะฮะ
แต่ทางนักร้องก็ยืนยันว่าไม่ใช่
คนหน้าเหมือนเขาบอกเป็นคนหน้าเหมือน
ตัวเองนะฮะคนหน้าเหมือน